สวัสดีค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1 ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อจาก หน้าที่แล้วของเราในเล่มนี้เลย เราเปิดไปหน้า 12 นะคะ ซึ่งหน้านี้ก็ เขาจะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในช่องสี่เหลี่ยมและโยงเส้นจับคู่ข้อความกับรูปภาพให้ตรงกันนั่นเองค่ะ อย่างข้อ 1 5 กับ 7 5 เป็นไงคะ 5 น้อยกว่าก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าไปหา 7 ค่ะ แบบนี้คือ ด้านน้อยปากมากินฝั่งมากนั่นเอง แล้วโยงภาพโยงเส้นจับคู่ไปหาภาพดีกว่า ข้อไหนล่ะที่มันตรง 5 กับ 7 อันนี้ 1 2 3 ไม่ใช่ อันนี้ไม่มีไม่ใช่ พู่กันเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี 1 2 3 4 ไม่ใช่ เหลืออันสุดท้ายแล้วต้องเป็นอันนี้แน่เลย 1 2 3 4 5 กับ 7 ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7อันนี้นี่เองก็โยงเส้นเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ 8 กับ 6 8 เป็นยังไงคะ 8 มากกว่าหรือน้อยกว่านะ 8 มากกว่านั่นเองใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไป แล้วรูปภาพไหนล่ะที่มันสัมพันธ์กัน 8 มากกว่า 6 ภาพไหนนะ เมื่อกี้นับผ่านๆข้อไหนนะ รูปไหนนะ พู่กันกับจานสีนั่นเองค่ะ โยงเลยค่ะ ข้อต่อไปข้อ 3 ทำไปพร้อมๆกันกับครูทรายเลยเนาะ ข้อ 3 4 กับ 3 4 เป็นยังไงนะ 4 มันมากกว่าหรือมันน้อยกว่า 3 นะ ถูกต้องแล้วค่ะ 4 มันมากกว่านั่นเอง ใส่เครื่องหมายมากกว่าลงไป แล้วก็โยงเส้นจับคู่ 4 กับ 3 รูปภาพไหนมันสัมพันธ์กันนะ เก้าอี้ 4 ตัวกับโต๊ะ 3 ตัวนี่เองโยงเส้นเลยค่ะ ต่อมาข้อ 4 6 กับ 6 6 กับ 6 เป็นยังไงคะ เท่ากันนั่นเองค่ะ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไป แล้วรูปภาพไหนล่ะ ที่มันเป็นความสัมพันธ์ 6 กับ 6นี่ 3 ไม่มี อันนี้โยงแล้ว อันนี้ต่อ 1 2 3 4 5 6แสดงว่าต้องเป็นอันนี้แน่นอนเลยโยงเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อที่ 5 3 กับ 3 3 กับ 3 เป็นยังไงล่ะ เท่ากันนั่นเองค่ะ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไป แล้วโยงเส้นค่ะ จับคู่เลย อันไหนที่เป็นความสัมพันธ์ 3 กับ 3 นะ แต่นี่ไง เป็นแต่กับกลองนั่นเองค่ะ โยงเลยค่ะ ข้อสุดท้ายก็จะเป็น0กับ8นะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า0เป็นยังไงคะ น้อยกว่า8นั่นเอง แล้วก็โยงเส้นเหลืออันเดียวแล้ววางเปล่ากับถ้วยกาแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราโยงเส้นหน้านี้เรียบร้อยแล้วก็เปิดไปหน้าต่อไปค่ะเป็นหน้า13นะคะ หน้า13นี้ก็จะมีเจ้ากบแล้วก็มีตัวเลขอยู่ข้างในบางอันก็ไม่มีบางอันก็มีทีนี้เขาให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในวงกลมให้ถูกต้อง วงกลมที่เขาใส่ตัวเลขมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเรามาดูข้อ1กันก่อน7เท่ากับ แล้ววงกลมนี้เราควรจะใส่เลขอะไรคะ7เท่ากับแสดงว่าต้องใส่เลข7แน่นอนเป็นตัวเลขอื่นไม่ได้นะคะข้อ2ช่องนี้ไม่มีแต่อันนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่า2อะไรนะคะที่มันมากกว่า2 1ใช่ไหมนะไม่ใช่2ล่ะ2มันเท่ากันแสดงว่าก็ไม่ใช่แสดงว่าต้องเป็นอะไรคะ3นั่นเองค่ะนั่นเองอาจจะเขียน3 4 5ได้ แต่ต้องไม่ใช่2กับ1แน่นอน ต่อมาดูข้อ3ค่ะข้อ3วงกลมนี้มีตัวเลข4แล้วก็เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ แล้ว4มันน้อยกว่าอะไรล่ะ เราควรจะใส่เลขอะไรลงไปดี เลข2เหรอไม่ใช่เลข3เหรอไม่ใช่เลข4ล่ะก็ยังไม่ใช่อยู่ดี ควรจะใส่เลขอะไรไปคะ เลข5นั่นเองค่ะจะเป็น5 6 7อะไรแบบนี้ก็ได้ข้อสุดท้ายข้อ4วงกลมนี้ไม่มีค่ะแล้วก็เป็นเครื่องหมายมากกว่าแล้วก็8ซึ่งอะไรล่ะคะที่มันมากกว่า8แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าต้องเป็น9หรือ10นั่นเองค่ะอาจจะใส่9ไปก็ได้แต่ถ้าเป็น8 7 6 5เงี้ยไม่ได้แน่นอนนะคะ ต่อมา หน้านี้เลย หน้าเดียวกันนั่นแหละแต่อยู่ด้านล่างนะคะเขาให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้และก็วาดรูปตามจำนวนที่กำหนดลงในช่องว่างนะคะอย่างข้อ1 4กับ4เป็นยังไงคะ เท่ากันนั่นเองค่ะแล้วช่องนี้ทำอะไรล่ะให้วาดรูปตามจำนวนนั่นเองค่ะ จำนวนเลข4ก็วาดอะไรก็ได้สัก4อย่าง เป็นผึ้ง4ตัว ช่องนี้ก็เช่นกันค่ะเลข4แสดงว่าข้างบนก็ต้องมีจำนวน4นั่นเองค่ะ ข้อ2 5เป็นไงคะ5เป็นไงกับ6 5มันน้อยกว่านั่นเองค่ะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะซึ่งเครื่องหมายน้อยกว่า จำไม่ได้ใช่ไหมเขียนยังไงล่ะให้จำไว้เลยว่า น้อยกว่าเนี่ยมันต้องอ้าปากไปกินฝั่งมากนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้ช่องนี้เช่นกันค่ะให้วาดรูปภาพตามจำนวนที่กำหนดเลยค่ะ ซึ่งกำหนดว่าเป็น5ก็วาดรูปไป5รูปครูทรายวาดเป็นผีเสื้อ5รูปแล้วกันช่องนี้เหมือนกัน6ก็วาดไป6เลยค่ะที่เหลือ2ข้อด้านล่างข้อ3กับข้อ4ให้นักเรียนลงมือทำกันเองเลยนะคะ โอเคนักเรียนน่าจะทำกันเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วนักเรียนจะเปิดมาเจอหน้านี้หน้า13นะคะเป็นเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนั่นเองตามคำสั่งแรกให้เราเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากค่ะลำดับจำนวนจากน้อยไปมากอย่างเช่นข้อ1เลขที่เขาให้มามี7มี5แล้วก็มี4นะคะตัวเลขอะไรล่ะคะที่มันน้อยสุดเราจะดูยังไงว่าตัวเลขอะไรน้อยสุด4จำนวน4 5แล้วก็7ถ้าเวลาเรานับเลขเราจะนับเจอกัน1 2 3 4 5 6 7ซึ่งจำนวนที่นับเจอก่อนจะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะซึ่งในข้อนี้ก็จะเป็น4มาก่อนแล้วก็เป็นเลขอะไรต่อไปคะ5นั่นเองค่ะแล้วก็7นั่นเองค่ะ แถมอีก1ข้อแล้วกันเนาะข้อ2มี9มี1มี0มี3เลขอะไรที่มันน้อยสุดคะ แน่นอนว่าเป็น0แน่นอนค่ะเพราะว่าไม่มีค่าเลยแล้วก็อะไรต่อ1นั่นเองค่ะแล้วก็3นั่นเองแล้วก็สุดท้ายคือ9นั่นเองค่ะอีก2ข้อให้เวลาทำนะคะ เอาล่ะน่าจะเสร็จกันเรียบร้อยแล้วโอเคด้านล่างนะคะคำสั่งจะแตกต่างจากด้านบนเพราะว่าด้านล่างเขาบอกให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ เมื่อกี้ข้อข้างบนเป็นน้อยไปหามากแต่ข้อนี้จะให้เริ่มจากมากไปหาน้อยค่ะข้อ1มี3มี6มี9ตัวเลขอะไรที่มันมีค่ามากที่สุดเลย9นั่นเองค่ะ ตัวเลขต่อไปล่ะใช้9ไปแล้วเหลืออะไรคะ เหลือ6กับ3 6กับ3ใครมากกว่ากันเอ่ย6นั่นเองแล้วก็สุดท้ายคือ3นั่นเองค่ะข้อ2นะคะแถมอีก2อีกข้อหนึ่ง2 6 8แล้วก็4นะคะตัวเลขอะไรที่มันมีค่ามากที่สุดเลย8นั่นเองค่ะแล้วต่อมาคือ6นั่นเองค่ะเหลือ2ตัวแล้วคือ2กับ4อะไรมากกว่ากันคะ4นั่นเองค่ะแล้วตัวสุดท้ายก็แน่นอนคือ2นั่นเองค่ะที่เหลือข้อ3กับข้อ4ให้นักเรียนของเราลงมือทำกันเองได้เลยเพราะมันเป็นไงง่ายมากๆเลยนะคะโอเคนะคะ